เอามาถ่ายมาใส่ครับ เดี๋ยวเอาของมาใส่มาใส่
ยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาทิฏฐิตัง
อามะพันเต
ปานานีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเม
โตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเม
วันนวมินทร์พระ มหาราช ข้าพระพุทธเจ้า พลโทประสานแสงศรีรักษ์ แม่ทัพภาคสาม ที่ได้มาชุมนุมอย่างพร้อมเพรียงกันณที่แห่งนี้ ต่างน้อมจิตตั้งมั่นนำแนวทางยุทธทางไปปฏิบัติ พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล
ก็จะไม่สามารถบริจาคโลหิตได้ค่ะ
ใช่ครับ ครับสำหรับผู้ที่บริจาคเป็นครั้งแรกนะครับเนี่ยได้รับการ ติดเข็มนะครับได้ร่วมในการบริจาคโลหิตในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะคนสุดท้องของเราที่มาบริจาคโลหิตครั้งแรกค่ะ
ครับ ทราบว่าสื่อมวลชนที่เป็นพี่นักข่าวนะครับก็จะได้นำภาพข่าวกิจกรรมนี้ทั่วโอกาสนะครับทุกหน่วยในพื้นที่ตั้งแต่ท้องที่ซึ่งเป็นตัว
มีเสียงมีเสียงกระซิบมาค่ะ
ครับ
บอกว่ามีบุญใหญ่มาฝาก
ให้กับน้องที่ได้รับ เข็มจากการบริจาคครั้งแรกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โลกนะครับโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชโรงพยาบาลพุทธชินราชเรียกว่าเป็นการบูรณาการเพื่อความร่วมมือให้เกิด